สวัสดีจ้า มาพบกันอีกครั้งกับเจ๊หวีสามย่าน กับโปรโมชั่นดีๆ ฝาก 50 บาท รับเพิ่มทันทีอีก 50 บาท วันนี้มีเกมดีๆมาแนะนำเกม Candy Baby ของค่ายจิรินะ เราไปเริ่มความบันเทิงกันดีกว่า ตรงนี้บังไปใช่ไหม เจ๊ไปอยู่ในกรอบแล้วกัน อีน่ารักตะมุตะมินะอ่ะ เจ๊มาอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ ไม่เกะกะนะ คุณ น้อยๆ 4,049 บาท หลังจากที่เจเล่นค้างเอาไว้นะ ไป ต่อไป สวยดิ โอ้โห สวยจ้า สวย สวย นะ สวยๆไป คูณไป คูณไปเรื่อยๆ คูณไปยาวๆ มา ลูกบอลมา ไป ไป รางวัลใหญ่ไป โอ้ย โบนัสเกม โอ้โห สามไทม์ โอ้ย นิดเดียวเองนะ เข้าโบนัสเกมได้จึ่งหนึ่งเองนะ ได้ไปกระจ่องหนึ่งเองนะ อ่ะ ต่อ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนี่ ก็เก็บสะสมตัวนี้ไปเรื่อยๆนะ แคนดี้ใหญ่นะ มันจะมีแคนดี้ใหญ่นะ ก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ เราก็จะไปลุ้นแจ็คพอตอีกทีหนึ่งด้วยนะ อย่างเมื่อกี้นะ มาถึงก็ลุ้นแจ็คพอตกันไปเลย บอกเลยเกมนี้ ค่ายนี้จริงๆนะ เอาจริงๆค่ายจิริเนี่ย เจเล่นทีไรนะ ได้ตลอด บอกเลยค่ายนี้ เล่นได้เรื่อยๆ เล่นน่ะ มาอีกแล้ว เล่นได้ตลอดนะ บอกให้ แตกอยู่เรื่อยๆ แตกอยู่เนืองๆเลยนะ ใครสนใจก็เข้ามาเล่นกันได้นะจ๊ะ เออ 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 เออแหละ สวย ม่วง น้ำเงิน นะ เหลือง โอ้โห น่าจะเป็นเขียวนะ เออ โอ้ย ตัวใหญ่ 1,500 โคตรสวย บอกเลย โคตรสวย 1,500 นะ ดีกว่า เอามาข้างบนดีกว่า เดี๋ยวเพื่อนๆมองไม่เห็น เออ โอ้โห 2ตัวเลย สวยแจ่มดี จะครบ10แล้ว จะครบ10อันแล้วนะ เออ ม่วง 19อันแล้ว อีกอันเดียว อีกอันเดียว เขียว โอ้โห เขียว แดง เหลือง 50อัน ไป ไป โอ้ย โอ้ย 4ไป เออ 2,700นะ 2,760นะ นะ 2,600นะ level up ด้วยนะ ก็ เล่นกันได้มันๆยาวๆนะเกมนี้นะ เพลินๆบอกเลยเพลินๆใครเล่นเกมนี้นี่คือเพลินนะ เล่นไปได้อย่างเรื่อยๆเลย ก็จะ level up อีกข้างๆนะ แล้วก็แถบใหญ่ ตัวจ่ายก็จะแบบแพงขึ้นนะ ตัวจ่ายก็จะแพงขึ้น นะ โอ้โหฮะ โคตรเยอะ ไป นะ นี่เราเข้าโบนัสกันมา 2-3 รอบแล้วนะ นะจาก 4,000 เข้าตัวแล้วนะ เป็นไงเล่นแป๊บเดียวนะ บอกแล้วโคตรมัน โคตรมันแล้วก็จ่ายโคตรเยอะด้วยเหลืองเหลืองไม่มานะ มาอีกแล้ว มากันเรื่อยๆเหลืองเขียวมา โอ้โหก็เขียวจะมาต่อ อุ้ยม่วง เสียดายม่วง ม่วงมา ม่วงนี่ตัวจ่ายเยอะสุดเลยนะบอกให้ตัวดาว รวยอะรวยอะบอกเลย จ่ายม่วงนี่คือเรารวยอะ เขียว มา โอ้โหรัวๆเลยรัวๆเลย จะเข้าโบอีกแล้ว นั่นแหละมา อีก3 เม็ด อีก3 ลูกเราจะเข้าโบนะ3 ลูกตามหา แคนดี้บิ๊กอีก3 ลูกนะเราก็จะเข้าโบ แดง สวย ไหลไปอีก โอ้โหม่วงเสียดายม่วงเหลือง โอ้โหม่วงน่าเชื่อมเนาะ ไม่เชื่อมนะหันษามาอีกแล้ว สวย อีกลูกเดียว อีกลูกเดียวเข้าโบแล้วนะ อีกลูกเดียวเข้าโบแล้วอัตโนมัติเป็นเลย ออโต้ไป แรงเดี๋ยว ฟ้า เดี๋ยวมา แดง มาครบแล้ว ครบแล้วครบแล้วไป แจ็คพอตปะ ขอแจ็คพอต ขอแจ็คพอต โอ้โห ฟรีเกมแทนนะ5 รอบ2 รอบ ฟรีเกมคูณ2นะ โอ้โห แดงนะเหลือง ไม่ค่อยจ่ายเลยนะ เข้าฟรีเกมมันไม่ค่อยจ่ายนะ เขียว เหลืองมานะ โอ้โห โอ้นิดเดียวนะ580นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ นะ อันนี้ก็จะเป็นนะเกรวมไปแล้วนะ โบนัส อ่ะ อันนี้ก็จะเข้าโบนัสนะ เข้าไม่ใช่โบนัส จะเป็นแบบ เยอะขึ้นนะ อ่ะเห็นไหม มันก็จะได้เยอะขึ้น ราคาก็จะแรงขึ้นนะ พอหมดจากตรงนี้นะ ก็จะวนเข้าไปในสู่ของ อีตอนแรกที่เราเล่นกันเม็ดเล็กนะ เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะ นะเต็มเต็มนะ มาอีกแล้ว ออกเลยเกมนี้แตกง่าย แตกง่ายจริงๆนะ แตกง่ายด้วย เอาฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะกับแคนดี้ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ฝาก 50 บาท รับเพิ่มทันทีอีก 50 บาทนะจ๊ะ ใครสนใจก็จิ้มลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้ที่ ufabig88 ของเจนนะ ถ้าใครนี่ทักไปแล้วก็รบกวนแจ้งกับทางแอดมินหน่อยนะว่ามาจากช่องเจวีสามย่านนะจ๊ะ จะได้รับโปรโมชั่นดีๆจากเจไปนะ ฝาก 50 บาท รับเพิ่มทันที 50 บาท ลูกค้าใหม่รับโบนัสทันที 50% คืนยอดเสีย 5% รับเพิ่มรายวันอีก 5% นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ฝากกันไว้ด้วยนะจ๊ะกับเกม Candy Baby ของค่ายจิริของเรานะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า